ใครที่ไม่มีเวลาแต่อยากออกกำลังกาย ลองทำตามคลิปนี้ก็ได้นะครับ คือหลังจากที่เรากินอาหารแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะกิน 1 มื้อ 2 มื้อก็ตาม หรือ 3 มื้อก็ตามนะ แต่หลังกินให้เราเดินครับนะ เดินจากจุดที่เรานั่งกินนั่นแหละ ไปที่ไหนก็ได้ 5 นาที แล้วเราก็เดินกลับอีก 5 นาที รวมเวลาเดินหลังอาหารเอาให้ได้สัก 10 นาทีครับ 10 นาทีเนี่ยอาหารที่เรากินเข้าไปจะถูกทำให้เป็นน้ำตาล และเวลาที่เราเดินนะ กล้ามเนื้อจะเอาน้ำตาลเหล่านั้นนะมาใช้ พอใช้เลยเนี่ยนะครับ จะมีผลดีมากๆต่อกล้ามเนื้อ ต่อระบบของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่มีความอ้วนหรือคนที่เป็นเบาหวานนะ น้ำตาลส่วนที่เรากินเข้าไปใหม่ๆนั้นนะจะถูกเอามาใช้เป็นพลังงานที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับ เราจะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมากนะ และก็ถือว่าถ้าเราทำแบบนี้สมมุติเรากิน 3 มื้อนะ วันหนึ่ง 30 นาทีเนี่ย 1 สัปดาห์เราจะได้ออกกำลังกายแล้ว 150 นาทีเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เดินหลังมื้ออาหาร 10 นาทีจำไว้ครับ ทุกคนทำได้แน่นอน และสุขภาพของพวกเราทุกคนจะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากใจจริงนะครับ Your friend is a doctor Dr. V Channel ครับ